ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้เราไม่ได้เล่นมา หลายวันแล้วมั้งหรือว่าอีก1สัปดาห์หรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสำรวจแบบใหม่ล่าสุดของเกม Among Us นะครับ เร็วๆเลย ก็แค่มาผมวิญญาณมาสำรวจแบบนะ นี่ เป็นไงฮะ ประมาณนี้ คือแบบนี้มันเป็นแบบคือว่า ยานเราตกลงมานะฮะ สภาพยาน เสียหายฮะ แล้วก็ ยานพังเสียหายเลย ห้องของขับนะฮะ ไม่มีเลย มันเป็นพื้นดินเขา และมีรูปหน้าปั้นอะไรไม่รู้ฮะ มีเห็ด มีซากยานลงมา และมีเครื่องหมายแถวนี้บอกห้ามการผีไม่คือผมเป็นผีเหรอ ตอนข้ามอยู่ฮะ เสาสัญญาณ เช็คปีนด้วยไป ไว้ เป็น quest สั้นๆนะครับ มีบันไดตรงนี้ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ของเรานะครับ หล่นลงมาบนกองดินตรงนี้ ตอนนี้ใครที่กลัวก็ข้ามไปเลยนะครับ เห็นเยอะขนาดนี้ นี่เป็น quest มันเป็นซากยานของเราตกมาตรงนี้ฮะกองดินกองเห็ด มีล้าวด้วย easy นี่เป็นเห็ดอีกแล้ว คือผมต้องทำ quest ด้วยนะครับ เป็นตัววิญญาณนั่นดีแล้ว ฮะ เกมนี้ง่ายๆ มาสำรวจตรงนี้เป็นโซนห้องครัวนะครับ มีตู้อดอัดน้ำลมด้วย ที่ตกปลา นี่ไม่งามมันคือลาวาหรือน้ำเขียวว่า น้ำกรดป่ะ ไม่เข้าใจฮะ มีไดโนเสาร์อมองอัดด้วย คืออันนี้มันเป็นกระแพงห้องพยาบาลป่ะ ก็เป็นบนโต๊ะตรงยานเราตกลงมานะฮะ สู้รวดเป็นเรื่องนี้ นี่มันเป็นห้องอะไรบางอย่างนะฮะ ห้องเก่าเก๋ ซึ่งกล้องสองนะฮะ คือทำอย่างนี้ได้เลยฮะ เอ๊ะไป มันมี อีพลาสเตอร์ทั้งคน มีท่อตรงนี้นะฮะ มีรางรถไฟ โอเคปกป้องได้ ตรงนี้มันเป็นอะไรบางอย่างตกมาไม่เข้าใจ มีแม่น้ำตรงนี้ โหมันขยะแขยงมาก ตรงนี้คือผมคือของว่าผมสำรวจไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม โอเคกูละหนีไป อ่าฮะ โอเค คือมันอะวิญญาณจากการที่ตกมา นี่ก็สำรวจไปแล้วฮะ เยี่ยม เยี่ยมสุดๆครับสำหรับคลิป สำรวจแบบใหม่ของเราบอกนะครับจริงๆก็นานแล้ว มันปีที่แล้วด้วยนะฮะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย นะครับ กดไลค์ด้วย ตอนที่ใครไม่ชอบก็อย่าดูฮะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยอย่างนั้นคนนั้นจะไม่รอด บาย